เสาร์อาทิตย์ไม่ใช่บ้านอะพี่มันคือผู้คน
ว้า
ผู้คนมันไม่เคยหายไปไหนพี่ผู้คนมันอยู่เสมอ
ว TikTok มาแล้วคร
TikTok ปะเนี่ย
อันนี้ตอกตอกเลย
ับ
TikTok ปะเนี่ย
อันนี้ตอกตอกเลย
เอ่อมาแตงเสาร์อาทิตย์ขายไหมครับ
มาแต่งขายสองร้อยล้านค่ะราคาพิเศษสำหรับคุณเลยค่ะ
แพงไปหน่อยไหมไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แพงครับก็คือไม่ขายครับ
เรื่องบ้านคือพี่มองกรณีนี้ก่อน <coughs> ในกรณีแรกคือการที่จะเทรดบ้านได้เนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าหนึ่งใช่ไหมครับทีเนี้ย
ครับ
การที่จะให้พี่กลางเนี่ยต้องถามว่ากลางในความหมายเลมคือในการในกรณีไหนกรณีโดนบิด กรณีจ่ายไม่ครบหรืออะไรพวกเนี้ย
เขาเขาเขาน่าจะบิดไม่ได้อยู่แล้วป่ะเพราะว่าถ้าถ้ายังจ่ายไม่ครบเราก็ไม่โอนบ้านแต่หมายถึงว่ากันเพื่อให้เขาก็สบายใจด้วยไงว่าเลมจะไม่บิดเขาด้วยเช่นกัน
อ่าอ่าอ่า ครับ
อ๋อพี่เข้าใจแล้วแปลว่าเลมไม่ได้โอนบ้านให้เขาก่อนถูกต้องไหม
ใช่ใช่
ถ้าไม่โอนบ้านให้เขาก่อนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับก็แค่ซื้อขายกันให้เสร็จเสร็จแล้วโอนบ้านเอง
ไม่แต่ว่าต้องต้องแจ้งให้พี่ก๊อฟรู้ไงเพราะว่าเขาก็จะได้กันในส่วนของเขาไงเพราะเผื่อเลมโกงเขาพี่ได้จัดการนึกออกใช่ปะ
อ๋อได้ได้ได้ อ๋อได้ครับนั้นก็เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็ไม่ว่าแก๊งไหนมีการเหลี่ยมเกิดขึ้นในการซื้อขายบ้านหลังนี้ก็อาจจะมีบทลงโทษ
ครับ
ใส่บินตามจำนวนราคาบ้านไปเลยก็ได้หรือไม่ก็แบบ
อือหือ
เอาไงเดียเอาแบบว่า
อืม ล้มละลายอ่ะเอาจริงบินตามจำนวนบ้าน
งดงดให้บริการ งดให้บริการทางอันนี้ทั้งหมดทางที่บริการจากทีทั้งหมดก็ได้
เอา
ไม่เร็วเร็วว่าบินเร็วว่าบิน
มีสองแบบก็ได้
work เพราะว่าเออเพราะว่าแบบถ้าหนีก็คือตำรวจจับได้หรือคนอะไรเนี้ยจับได้ปุ๊บก็คือจบเลยไง
ผมว่าบินดีกว่าใช่
ถูกปะ
ได้อย่างนั้นก็ได้ครับอย่างนั้นได้เอาเป็นว่าเราตกลงกันเองได้คืออย่างนี้พี่บอกพี่แค่อาจจะรับเรื่องไว้แล้วก็
อืมอืม
อาจจะเป็นกรณีคนใส่บินให้ถ้ามีกรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหลี่ยม
ครับพี่
เอางี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็เป็นบินก็คือ
เราต้องไปแจ้งต้องไปแจ้งพระเจ้าไหมพี่ก๊อฟ
ต้องแจ้งครับเรื่องบ้านต้องไปแจ้งพระเจ้าว่าเราจะมีแต่พี่ว่าเรารอจ่ายกันครบแล้วค่อยไปโอนทีเดียวก็ได้นะ เพราะสุดท้ายแล้วมันต้องมีการโอน
โอเคงั้นงั้นเงินเงินคือสามารถโอนผ่านทีซีได้ไหม
ที่เป็นกลางในการถือเงินให้ได้ครับ
โอเคครับเพราะว่าให้ให้ทีซีถือถือเงินเป็นกลางดีกว่าเพราะว่าจะได้เห็นมีหลักฐานชัดเจนว่าโอนแล้วหรืออะไรแบบเนี้ย
ได้เลยครับก็เหมือนที่พี่เคย รับของของเลมมาแล้วอันนี้ก็รับมาแล้วก็ไปโทรบอกให้มาเอาก็ได้ครับไม่มีปัญหา
ครับ
เอ่ออ่ะอ่ะอันนี้ผมสอบถามเลยครับอันนี้
เชิญครับ
อันนี้พี่ต้องร่างสัญญาไหมครับต้องร่างสัญญาใช่ไหม
อยากมีอยากให้มีหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าควรมีครับ
อ่าควรมีควรมีเดี๋ยวมีให้ครับ
โอเคครับ
มินอยู่ไหนมิน มามาทำสัญญาให้พี่หน่อย
เออเงินติดลบ
ลุงลุง
หืม
ลุงไม่ขอแบบ ขอขอบ้านพี่เรนไปก่อนแบบงวดแรกอ่ะแล้วขอเข้าอยู่อ่ะ ลองลองคุยไหม
อย่างอย่างนั้นได้ไหมครับ
หรือว่าพี่เรมเขาใจดีนะแบบสมมติลุง
อย่างนั้นได้ไหมคุณเรมเรม
เออ
จ่ายครึ่งหนึ่งอ่ะหรือจ่ายงวดแรกก่อนอ่ะ
คือเลมเลมน่าจะต้องเคลียร์ของเคลียร์อะไรก่อนด้วยไงเพราะว่ามันมีน้องที่คือสล็อตเลมอ่ะมันเต็มแต่มันมีคนที่แบบยังไม่ว่างเข้ามาเลยด้วยอ่ะคืออยากจะเคลียร์ของเคลียร์อะไรให้หมดจากตู้บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ
อ่ะเข้าใจครับ อ่ะได้ครับก็ผมผมคิดว่ามันใช้เวลานานอยู่แล้วคือเรายังไม่ได้ตกลงงวดสองอันเนี้ยว่าเราจะจ่ายอะไรแต่คืองวดหนึ่งอ่ะคือผมจ่ายไปแล้วพรุ่งนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่นี่ไงลุงลุงก็
อ่าอ่า
อ่า
จ่ายงวดหนึ่งใช่ไหมแล้วลุงก็ขอแบบพอพี่เลมแบบเคลียร์บ้านเสร็จแล้วจะว่าจะขออยู่ก่อนอะไรเงี้ยลุงก็พูดไปดิ
ถ้าถ้าสมมติเอางี้ถ้าเคลียร์อะไรเสร็จเร็วเร็วเมื่อไหร่แล้วเลมบอกแล้วกัน
เออ
ได้ครับครับโอเคครับเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
จะได้ไม่ต้องรอพี่เอ็กนานด้วย
ใช่
ไม่เสียเวลาเปล่าอีกแบบนี้ก็ก็ได้เพราะยังไงก็มีกลางอ่ะ
เพราะคิดว่า เพราะคิดว่าเรื่องบ้านยังไงก็นานอ่ะ
เอางี้ก็อย่างงี้ครับมินคือตอนนี้แซฟเขาจะขายบ้านให้เสียไม่ได้ครับโดยราคาจะอยู่ที่เจ็ดสิบล้านหรือแปดสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบครับ
เออเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบล้าน
เออแล้วก็ค่าเทรดอันนี้ต้องไปคุยกับพระเจ้าเองถูกไหมคะ
เจ็ดสิบ ถูกต้องครับไม่เกี่ยวกับพี่ทีนี้ทีนี้การการการเทรดกันเนี่ยจะมีการผ่อนในเวลาสามเดือนจะแบ่งออกเป็นยี่สิบยี่สิบสามสิบถูกปะ
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้าครับ
ยี่สิบห้าสามงวดครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาช่วยออกค่าเทรดห้าล้านพวกผมก็เป็นเจ็ดสิบห้า
อ๋อ ก็อ่ะ ก็คือจะจ่ายกันยี่ห้ายี่ห้าสามงวด ทีนี้ สิ่งที่ทีซีจะได้รับคือเขาจะให้เราเนี่ยเป็นกลางให้รับเงินได้เงินเสร็จจะไปส่งมอบให้แต่ถ้าสองแก๊งนี้มีใครเหลี่ยมเนี่ยเราจะยัดบินทั้งหมดเจ็ดสิบห้าล้านให้แก๊งใดแก๊งหนึ่งเลย
ครับพี่
ต้องให้เฉพาะหัวหน้าแก๊งนะคะที่ต้องโดนยัดอะเพราะให้คนอื่นมันบางที
ได้ครับ
nobody เขาเขาหายได้อะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคครับงั้นก็รอร่างสัญญาถูกไหมคะตอนนี้
มินมินส่งให้เลยครับองสงสัยไหมมินถามเขาได้นะถ้าสงสัยตรงไหนอะ
อันนี้ส่งสามเดือนเหรอคะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอขอเบอร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ห้าหกเจ็ดค่ะ
ขอเบอร์เสียไม่ได้หน่อยค่ะ
สองห้าสี่เจ็ดเก้าหนึ่งครับ สองห้าสี่เจ็ดเก้าหนึ่งครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวส่งสัญญาให้นะคะ
ครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เขาต้องส่งสัญญาให้ให้ลุงกับพี่เลมอ่ะคนละคนละหนึ่ง
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
สัญญา
ดูดูตู้ก่อน
เสาร์อาทิตย์ไปเดินตามใต้สะพานลอยครับ
พี่เลมเขาใจดีนะเนี่ยลุงเห็นปะเขาปวดแรงใจดีอ่ะดูดิ
โอ้ยใจดีอยู่แล้วครับ
น่ารักอ่ะลุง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 ต้องใจดีให้ได้แบบนี้นะไม่ใช่แบบไล่เตะตูหลานนี้ไม่เอานะ
สมแล้วที่เป็นบอส สมแล้วที่เป็นบอสเสาร์อาทิตย์
อืมสมแล้วที่เป็นบอสเสียไม่ได้
ไม่ใช่ครับตอตติครับอันนั้นน่ะ
เอาเหรอ เออเอาตอตติไม่มาด้วยเหรอ
เห็นเห็นว่าขอวีซ่าอยู่ครับ ยังยังไม่ได้วีซ่าเลยวีซ่าหลุดเลย
อ๋อแต่เรามาทำกันก่อนรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ใช่
ถ้าเจอสกอตกับซูดบอกด้วยนะว่าเราคิดถึงฝากบอกหน่อยไม่เจอนาน
ฮะเดี๋ยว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 เราเราออกแนวเตาะเตาะหนุ่มแล้วเหรอ
คิดถึงแบบไม่ไม่โนมันไม่ใช่พี่พี่เห็นเลยเป็นคนยังไงเนี่ย
ฮะฮะ อะไรอ่ะ
อย่างนี้แหละแบบเมื่อกี้เลย
มันไม่ใช่ความคิดถึงแบบการเตาะพี่จะบ้าเหรอไง
อะไรอ่ะ ใช่ชัดโคตรชัดเลิกลากด้วย
พี่ถาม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 พี่ตั้งแต่อยู่กันมาเคยเห็นเลมเตาะผู้ชายไหม
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่เลิกลากแปลก
ไม่ช่วงช่วงช่วงเนี้ยเราเสน่ห์แรงเว้ยพี่พี่พี่ก็แบบงงงนิดนึง
ไม่มันคือความคิดถึงแบบเพื่อนพี่โอ้ยจะบ้าเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ๆผมว่าชัวร์
คือแบบน้องพี่แม่งเสน่ห์โคตรแรงอะตอนเนี้ย
มันคือความคิดถึงแบบ เพื่อนเพื่อนร่วมโลกอ่ะพี่เพื่อนมนุษย์อ่ะเข้าใจไหม
อ๋อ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 
ใช่แบบเป็นเพื่อนที่ไม่เจอกันมานาน โอ้ย
อันนี้คือ
ชัวร์
ที่เราคุยไว้คือเราผ่อนทั้งหมดอะหนึ่งหนึ่งเดือนคือหนึ่งงวดแล้วทีนี้ว่าถ้าพวกผมเร็วกว่านั้นนะครับ
เร็วกว่านั้นก็สามารถชำระได้ครับเพราะว่าคือก็คือเอาง่ายๆถ้าสายฟ้าปิดบ้านได้เร็วก็โอนมันก็โอนไวอยู่แล้วไงนึกออกไหม
โอเคครับ อ่าอ่าโอเคครับโอเค
เอ้ยแล้วคุณเล็มๆไม่คิดถึงบอสผมบ้างเหรอ
บอสคุณคือใครครับไม่เห็นรู้จักเลย
โอ้โห
แรงมากแรงจัดแรงจัดคำนี้แรง
นายชานมที่คุณชอบเรียกครับนายชานมอ่ะ
ฮ่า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 ตลกนะไม่เห็นจะรู้จักเลยครับ
เมื่อกี้คือขำแห้งเหรอวะ
ใช่
นายชานมไหมครับนายชานมที่คุณชอบเรียกอ่ะ
ไม่แล้ว บ๊อบขายบ้านตอนไหนพี่ให้พี่ประกาศเลยไหม
โอ้พี่ใจเย็นพี่ยังไม่
พี่ก๊อฟคนไล่อ่ะ
เมื่อกี้บอกยุบแก๊งเอาเอาไงแน่เนี่ย
เออไหนไหนบอกจะขายรถด้วยอ่ะ
เออขายรถด้วยยุบแก๊งขายบ้านเอาไงแน่เนี่ย
พี่พี่ก๊อฟจองรถคันไหนคะ
ก็เสียไม่ได้มาแล้วผมก็ต้องหลีกทางดิพี่
พี่เอาละสายแซะนะเมื่อกี้โอเคนะที่
เออพี่ซันสรุปสรุปรถรถรถเบนซ์มันมันไม่ดีใช่ป่ะ เอ เอ็ม จี อ่ะ
เสียไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่มันมันถามว่ามันดีไหมมันดีแต่ว่าเรา
ไม่ได้จำเป็นเหรอ
เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้รถอะ
อ่าไม่ไม่เพราะเพราะคิดอยู่ไงว่าถ้าไม่ดีก็ขายขายดีกว่าไหม
คันไหนขายไหมครับเสาร์อาทิตย์
อะไรนะ
คิดอยู่ว่าถ้าไม่ดีก็ขายไปมันดีกว่าไหม
ก็แล้วแต่
เก็บตังค์ไว้ประมูลทีหลังดีกว่าครับรถใหม่ๆรุ่นใหม่ๆดีเยอะแยะเลย มาแต่งนี่เท่าไหร่ครับถ้าจะขาย
ร้อยเอ็มครับ
สองร้อยผมให้สองเลยพี่
เก็บไว้ก่อนเลยก็ได้ครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะเดี๋ยว
สองปีนะ Familie City ปะสุดท้ายแล้วเราจะไม่มีที่คุ้มกะลาหัวแล้วพี่ซันเราจะไปนอนใต้สะพานลอย
ไม่ตาสะพานลอยเดี๋ยวเราจะไปดูดปุ้นแล้วเราก็จะไม่ต้องนอน
เดี๋ยวเราก็จะมาเดินป่วนทีซีได้ละในฐานะประชาชนตัวน้อยๆเด้อพี่ก๊อฟดีไหมพี่ก๊อฟซื้อตัวเลยไหมฮะ
ถามบ้าล่ะอยากถามบ้าล่ะ
ซื้อตัวเลยไหม ขอเงินเดือน
มีเดือนให้มีเงินเดือนให้ครึ่งชั่วโมงสามพันห้าชั่วโมงหนึ่งเจ็ดพัน
เอ้ยผมเป็นผมผมเป็นผมเป็นด้วยได้ไหม
อะไรมีมีแกงไหม
ทีซีอ่ะ
มีแกงไหม
อย่าอย่าเลยไม่มีวิญญาณ
ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่มีไม่มี
ไม่มีวิญญาณไม่มีวิญญาณ
ก็ไม่เหมาะแล้วน้องรัก
โอ้โหไม่มีใครไม่มีใครเล่นมุกด้วยเลยวะ
จิตวิญญาณผมเป็นกลางมากเลยนะพี่
ไม่มีใครเล่นมุกด้วยเลยเมื่อกี้บอกไม่มีเดี๋ยวนะ
ไม่ไม่กลาง แอล เค ครับ
กลางผู้หญิง
จิตวิญญาณผมเป็นกลาง
ออกออกค่าเทรดออกค่าเทรดบ้านครับไม่ใช่ค่าเทรดกุญแจค่าเทรดบ้านครับ
แล้วน้องน้องน้องตอนนี้คือ
เป็นกุญแจบ้านแล้วกัน
แยกกันเติบโตเลยอย่างนี้เหรอ
เอาผ้าห่มมาไงอ่ะ
เอ่อน่าจะอยู่กันแบบว่าเป็นเป็นแก๊งที่ไม่มีบ้านไปก่อนค่ะหรือไม่ก็ถ้าสมมติว่าตัดสินใจได้แล้วหมายถึงว่าทุกคนจะแยกย้ายอะไรเงี้ยพี่ก็เดี๋ยวคงจะมาประกาศยุบอีกทีหนึ่ง
โอ้แต่เลมพี่ถือว่าเลมใจเด็ดเหมือนกันนะทำเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วมากเลยอะ ที่จริงถ้าเลมแบบมาปรึกษาพี่เรื่องพักคงพักแก๊งอีกทีนึงมันอาจจะ ดีกว่าเลยไหม แต่คงไม่ทันแล้วมั้ง
เสาร์อาทิตย์ไม่ใช่บ้านอะพี่มันคือผู้คน
ว้า
ผู้คนมันไม่เคยหายไปไหนพี่ผู้คนมันอยู่เสมอ
TikTok ปะเนี่ย
ตอกเลยอันนี้ตอกตอกเลยอันนี้ตอกตอกแน่นอน
พี่อย่าเสียงดังพี่อย่าเสียงดัง
TikTok ปะเนี่ยพี่ออกกำลังกดเพลงเหรอโทษที
ชัดเลยถ้าแอคอย่างเงี้ยใช่ใช่
เออท่านี้ไม่ได้นะท่านี้ไม่ได้นะ
เลยอะ
เสียไม่ได้
เข้าใจไหมครับเสาร์อาทิตย์คือผู้คนนะครับทุกคน
เสียไม่ได้คือครอบครัว นี่
เฮ้ยท่านี้น่ารักมาก
ก็แบบเออถ้าพักแก๊งไปก่อนได้ก็จะแบบเออพักแก๊งแล้วแบบที่เคยคุยมาว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของแก๊งต้องไม่อยู่อะไรเงี้ย
อืม
มันก็จริงแปดสิบจริงๆไม่ใช่เหรอ
เริ่มพี่ไปครับยาก่อนนะ
ใช่มันไม่ค่อยอยู่กันนะพี่
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟดูมาแต่งดิ
มันมัน
ส้มเหมาะกับเอแซเลยอ่ะ
เอาเอาเอา
ไม่ขายเขาขายร้อย M มึงซื้อปะล่ะ
ไม่เอาอะ
คน คนขับมันชอบสีส้มเฉย
ใช่ไหมถูกปะล่ะ
แต่ร้อย M เลมขายนะขายแล้ว
ผ่อนได้ปะล่ะ
เก็บเก็บเอามาซื้อบัตรแฟชั่น
เดือนละ M ได้ปะล่ะพี่ผ่อน
ๆขอ
ลดให้หน่อย
ร้อยปีอ่ะพี่เดือนละ M
เดือน M ก็ร้อยเดือนไงร้อยเดือนกี่ปีเอง
อย่าใช้คำว่าเอง
แปดเก้าปีอ่ะสิบปีอ่ะประมาณนั้น
เราใช้เงินเหรอ
โอ้พี่ re season แล้วมั้งป่านนั้นอ่ะสิบปีอ่ะเผลอๆมีรัด roleplay แล้วตอนนั้นอ่ะไปเล่นรัดดีกว่า
อะไรอ่ะ
เข้าป่าไงพี่ก๊อฟต้องลองนะวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันดูเป็นยานดีน้องพี่ก็ไม่ได้หลายคนแล้ว
เฮ้ยมันสนุกมันสนุก
ไม่ได้เป็นไหมทีซีจะเป็นไหม
เป็นครับเป็น
ถ้าถ้าซื้อตัวมีเงินเดือนให้ก็น่าสนอยู่พี่
ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่มีแต่คำมีแต่คำโดนด่ากับ
เอา
กับเอาเอาเรื่องคนอื่นมาเข้าหัว แล้วก็
คำโดนด่ารับไหวอยู่แล้ว แต่แค่ต้องมีเงินเดือนยังชีพเพราะว่าเลมอยู่ได้ด้วยบัตรแฟชั่นพี่
ก็นี่ไงชั่วโมงละเจ็ดพันเนี่ยชั่วโมงละใบ
ชั่วโมงละเจ็ดพันชั่วโมงละใบ
ใช่
พี่ต้องอยู่กี่ชั่วโมงได้ค่อยแฟชั่นตัวหนึ่งอะ
ก็เจ็ดก็สี่สิบชั่วโมงก็สองวันสามวันทำไมอ่ะ
โอ้โห
เดือนหนึ่งนี่ได้ตั้งหลายตัวนะ
สวัสดีค่ะ บอสจันทร์คารว่าไงคะ
เอ่อมาแตงเสาร์อาทิตย์ขายไหมครับ
มาแต่งขายสองร้อยล้านค่ะ
เป็นราคาขึ้นเลย
ราคาพิเศษสำหรับคุณเลยค่ะ ว่าไงคะฮัลโหลฮัลโหล
สนใจจริงๆ ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าสนใจจริงๆร้อย M ครับผม อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โกหกครับ
แพงไปหน่อยไหมไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แพงครับ ก็คือไม่ขายครับ ไม่ขายครับผม เก็บเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกให้หลานครับผม
มันเคยเป็นรถของผมนะครับ
นี่คือตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่ก๊อฟ
แล้ว แล้วแล้วแล้วยังไงอะคะ
มีสัญญาส่งให้ยังครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับพี่ผมลงชื่อเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วแจ้งการได้เลยครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวถ้าส่งเงินเดี๋ยวผมมา
ครับ
ซื้อกัญชาหน่อยครับ
มาส่งที่ที่พี่นะครับที่ที่สภานะครับ
ซื้อกัญชา
ครับผม